ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ EP 2นะครับ เวลาประมาณ 10โมง20 นาทีนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 11 นะฮะ 11 นะฮะ มีนาคม 2567 นะครับ ก็รับไว้นะฮะ เป็น EP 2 ครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับนำสายเกจวัดน้ำยาแอร์ฮะเข้าไป test นะฮะว่าในระบบมีน้ำยาเท่าไหร่นะครับ ก็เจอแบบนี้ครับนะเกไฮครับ เกือบ150ครับนะเกโลครับทะลุ120เลยครับนะครับ เบื้องต้นนะครับสันนิษฐานนะฮะว่าน้ำยาแอร์น่าจะเกินหรือเปล่าครับนะและมีฮีเตอร์เข้าไปปนครับนะครับ ส่วนด้านล่างนะฮะน้ำมัน power รั่วเยอะนะครับนะเหมือนตามภาพของ EP 1นะครับ อันนี้ไว้เดี๋ยวว่ากันนะฮะดูเรื่องแอร์นะครับ ท่านไหนที่ใช้ W211 นะครับนะเวลานำรถเข้าตรวจสอบครับ ในระบบแอร์นะครับอย่าเข้ามั่วนะครับ ให้เข้าเฉพาะทางนะครับนะเป็นอู่ประจำนะฮะแล้วก็เป็นรถยุโรปซ่อมยุโรปเฉพาะนะครับไม่เห็นสมควรนะฮะเข้าร้านแอร์ทั่วไปนะครับ ก็หลีกเลี่ยงได้ก็ดีนะฮะเพราะว่าเครื่องมือเครื่องไม้เขาไม่ครบนะฮะแล้วก็บางร้านก็ทำแต่ญี่ปุ่นนะครับ พอรถที่หัวเข้ามาเขาก็รับไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสายตรงของเขาอยู่แล้วนะแค่นำสายเกจเข้าไปเสียบนะครับนะเขาก็ทำเบื้องต้นได้ครับนะแต่รายละเอียดก็ไม่ครบถ้วนนะฮะนะเจอมาหลายร้านแล้วครับนะครับต้องเป็นร้านที่เขาทำประจำจริงๆนะครับ ของยุโรป อันนั้นจะจบนะครับจะผ่านนะครับ ส่วนร้านแอร์ทั่วๆไปอ่ะถ้ารับสเปซสปะนะครับ ส่วนมากไม่ค่อยจบนะฮะนะจากสถิติแล้วนะครับนะที่เก็บข้อมูลไว้นะครับนะก็เข้าไปถึงก็โดนยกระบบครับนะครับนะอย่างเบนซ์นี่ก็ 4-5 หมื่นขึ้นไปนะต่ำๆนะรุ่นเก่าๆอย่างนี้ก็ทำเงินได้หลายหมื่นครับนะครับเขาไม่เช็คเฉพาะจุดนะครับ เพราะฉะนั้นหากคุณอยากซ่อม safe นะครับ แล้วก็ตรงจุดด้วยแล้วดีด้วยนะครับ คุณต้องหาอู่ประจำครับนะครับ ช่างยุโรปนะครับ สามารถ control ได้ครับระบบแอร์นะครับเหมือนที่ผมเคยกล่าวไว้นะฮะระบบแอร์ระบบช่วงล่าง ระบบเกียร์ระบบไฟ ระบบเครื่องยนต์นะครับนะอู่ยุโรปสามารถ control ได้นะเพราะว่าเขามีความรู้ถึงนะครับเขาสามารถทำให้เราได้อะแล้วก็ให้รายละเอียดชัดเจนเหมือนกันนะครับนะไม่ใช่ไปเฉพาะโลกลักษณะแบบนี้นะฮะนะยิ่งเฉพาะทางก็ยิ่งน่ากลัวนะครับเพราะว่าเขาเห็นกาเบนซ์เข้ามาครับ ยังไงก็มีรายได้นะฮะนะยิ่งคนที่เปิดทำเฉพาะญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วก็มารับยุโรปนะครับ ยิ่งหนักหนักไปกันใหญ่เลยนะฮะนะครับนะเพราะว่าการทำเขา ข้อมูล ต่างๆนะยังไม่ครบถ้วนนะครับ เพราะเขาทำ จับฉ่ายฮะทำหลายรุ่นพูดง่ายๆทำครอบจักรวาลครับ นะครับ เก่งทุกรุ่นนะพูดง่ายๆนะ ก็เห็นสมควรนะครับ ให้อู่ประจำดำเนินการดีกว่าครับ ข้อมูลตรงนะฮะ แล้วก็จะได้ไม่เสียเงินไปเยอะแยะนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเฉลยนะฮะว่าเป็นอะไรต่อไป ในคลิปนี้ก็ เบื้องต้นนะครับ จอด 10 นาทีฮะ ก็น่าจะน้ำยาแอร์เกินก่อนครับ แล้วก็ฮีเตอร์เข้าไปปนนะครับนะคือแอร์ร้อนเข้าไปปนนะครับ นะเดี๋ยวเราจะล้วงลึกลงไปอีกครับนะท่านไล่ตาม EP มาเลยครับ อู่อภิชัยออโต้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะฮะแชร์ไปครับ ขอความกรุณาครับนะ เราจะได้มีความรู้ไปด้วยกันครับในทุกๆวันนะครับ ก็อู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ขอบคุณมากๆครับที่รับฟังรับชมครับ สวัสดีครับ